ความไม่พอใจเรื่องงาน สะสมจนระเบิดออกมาเป็นการทำร้ายร่างกายหัวหน้า ปกติเรื่องแบบนี้เนี่ยก็น่าจะจบที่การไล่ออกทันทีอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่เคสนี้กลับต้องสู้กันไปถึงศาลฎีกา วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ามันมีช่องโหว่ทางกฎหมายอะไรซ่อนอยู่ ที่ทำให้เรื่องที่ดูเหมือนจะง่ายๆเนี่ยกลายเป็นคดีความยืดเยื้อได้ แล้วไอ้เส้นแบ่งของคำว่าความผิดร้ายแรงในที่ทำงานเนี่ย เอาจริง ๆ มันอยู่ตรงไหนกันแน่ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวกันก่อนเลย เหตุการณ์จริง ๆ มันเป็นยังไงครับ
เรื่องนี้เกิดช่วงเช้าเลยค่ะ เป็นวันทำงานปกติเลย วันที่ 12 พฤศจิกายน 2563 มีพนักงานคนหนึ่งตำแหน่งเป็นโฟร์แมน ชื่อว่านายบอนะคะ คือเขาน่าจะไม่พอใจเรื่องการสั่งงานของหัวหน้า ซึ่งก็คือผู้จัดการแผนกที่ชื่อนายดำ ก็เลยเดินเข้าไปใช้แขนรัดคอจากด้านหลังอย่างแรงเลยค่ะ
โห รุนแรงมากนะครับ แล้วนี่คือเกิดขึ้น กลางออฟฟิศเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ต่อหน้าเพื่อนร่วมงานคนอื่นเลย ผู้จัดการเขาก็ดิ้นจนหลุดออกมาได้ แต่ก็ได้ยินว่าเจ็บที่หลังไปเหมือนกัน แล้วก็แบบว่าไม่ใช่แค่ลงไม้ลงมือนะคะ
อ๋อ มีเรื่องคำพูดด้วย
ใช่ค่ะคำพูดก็ดุเดือดมาก มีการท้าทายกันด้วยคำพูดที่ค่อนข้างหยาบคาย อย่างเช่น มึงออกไปคุยกับกูข้างนอก หรือมึงกับกูเยอะเกินไปแล้วอะไรทำนองนี้ค่ะ
อืม นึกภาพตามแล้วอึดอัดเลยนะ บรรยากาศวันนั้นคงตึงเครียดน่าดู แต่ว่าในทางกฎหมาย ผมเดาว่าฝ่ายลูกจ้างก็คงมีเหตุผลมาสู้คดีเหมือนกัน ประเด็นหลักๆ ที่เขาเถียงกันในศาลนี่คือเรื่องอะไรครับ
ประเด็นหลักเลยก็คือฝ่ายลูกจ้างเขาอ้างว่า การกระทำของเขาเนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นเป็นความผิดร้ายแรง ที่จะแบบไล่ออกได้ทันทีโดยไม่จ่ายค่าชดเชย
อ๋อ
เขาบอกว่าบริษัทควรจะแค่ตักเตือนหรือว่าลงโทษตามลำดับขั้นไปก่อน เหมือนกับว่าอารมณ์มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ ไม่ได้มีเจตนาจะทำลายบริษัท
อ๋อ เข้าใจเลย คือเขายอมรับว่าผิด แต่ผิดไม่ถึงขั้นต้องประหารทันทีว่างั้นเถอะ แล้วทางศาลล่ะครับ มองเรื่องนี้ยังไง
ศาลมองต่างออกไปเลยค่ะ ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ ท่านตัดสินยืนตามศาลชั้นต้นเลย ว่าการกระทำนี้เป็นความผิดกรณีร้ายแรง และนายจ้างเลิกจ้างได้ถูกต้องแล้ว
ครับ แล้วเหตุผลหลักๆของศาลคืออะไรครับ
เหตุผลสำคัญคือศาลไม่ได้มองว่านี่เป็นแค่เรื่องทะเลาะกันส่วนตัวค่ะ
หมายความว่ายังไงครับ ที่ว่าไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
ค่ะ คือศาลมองว่าการใช้กำลังกับผู้บังคับบัญชาในที่ทำงาน
ครับ
แถมยังต่อหน้าคนอื่นอีก มันเป็นการกระทำที่เป็นปรปักษ์ต่ออำนาจการบริหารจัดการขององค์กรโดยตรงเลย มันทำลายเรื่องการปกครองบังคับบัญชา แล้วก็บั่นทอนความน่าเชื่อถือของผู้บริหารไปเลย ถ้าปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ องค์กรก็คงจะวุ่นวายน่าดู
อ๋อ เก็ตเลยครับ แสดงว่าศาลให้น้ำหนักกับการรักษาระเบียบการปกครอง มากกว่าความคับข้องใจของพนักงานในเคสนี้ ที่สำคัญก็คือลูกจ้างมีทางเลือกอื่น แต่กลับไม่ใช้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะศาลชี้ชัดว่าเขามีช่องทางร้องเรียนปัญหาตามระบบได้ แต่เขาเลือกที่จะใช้ความรุนแรง ซึ่งในแหล่งข้อมูลมีเปรียบเทียบไว้ได้น่าสนใจมากเลยนะคะ
ครับ ยังไงครับ
เขาบอกว่ามันเหมือนกับเราเห็นไฟเริ่มไหม้ แต่แทนที่จะไปกดสัญญาณเตือนภัย
กลับเลือกที่จะไปทุบแผงควบคุมหลักของอาคารซะงั้น
ใช่เลยค่ะ คือมันสร้างความเสียหายต่อโครงสร้างทั้งหมด ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกจุดเลย
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากครับ ถ้างั้นจากกรณีศึกษานี้ องค์กรต่างๆ ควรจะเรียนรู้อะไรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกบ้างครับ
สรุปได้เป็น 3 ข้อหลักๆ จากเคสนี้เลยนะคะ 1 คือต้องมีช่องทางการร้องทุกข์ที่ชัดเจน แล้วก็มีประสิทธิภาพจริง ๆ ให้พนักงานรู้สึกว่าเสียงของเขาไปถึง แล้วก็ได้รับการแก้ไข 2 คือเมื่อเกิดเหตุรุนแรง ต้องจัดการอย่างเด็ดขาดเพื่อรักษากฎระเบียบไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง และ 3 ข้อบังคับการทำงานต้องระบุให้เคลียร์เลยค่ะว่า พฤติกรรมแบบไหนที่เข้าข่ายร้ายแรง จนสามารถเลิกจ้างได้ทันที
ครับ สรุปก็คือการใช้ความรุนแรงในที่ทำงานโดยเฉพาะกับหัวหน้า มันข้ามเส้นจากแค่ความขัดแย้งส่วนตัว ไปการท้าทายโครงสร้างขององค์กร ซึ่งกฎหมายมองเป็นเรื่องร้ายแรง ที่นายจ้างมีสิทธิ์เลิกจ้างได้ทันที เพื่อรักษาระเบียบโดยรวม
ใช่เลยค่ะ แต่เรื่องนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้อย่างหนึ่งนะ คือถ้าในสถานการณ์สมมุติว่าองค์กรไม่มีช่องทางร้องเรียนที่ดีพอ หรือผู้บริหารเพิกเฉยต่อปัญหาจริง ๆ จนพนักงานรู้สึกสิ้นหวังไอ้เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างความอดทนที่พนักงานควรจะมี กับการกระทำที่ผิดกฎหมายเนี่ย มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่คะ